หลายครั้งที่เรารู้สึกเหมือนชีวิตเดินวนลูปไปมา ตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้านมาทานข้าว ใช้ชีวิตไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ต้องเข้านอน เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ที่เหมือนเดิม การทำแบบนี้ทุกวันอาจทำให้เรารู้สึกเหมือนตัวเองไม่เคยหยุดพักเลย ทั้งๆที่ต้องทำงานเพื่ออยู่รอด แต่ในความจริงก็ยังไม่มีทั้งเงินและเวลาอยู่ดี หลายคนในสังคมปัจจุบันก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตได้ หรือรู้สึกว่าโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่ต้องทำตามไม่รู้จบ มันทำให้เราเหนื่อยล้าและรู้สึกหมดหวัง บางคนถึงกับตัดสินใจที่จะจบชีวิตไปเลยก็มี เพราะไม่มีทางออกจากความรู้สึกที่เหมือนกับติดอยู่ในวงจรที่ไม่มีทางออก แต่จริงๆ แล้วทุกคนมีทางเลือกที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ แม้ว่ามันจะไม่ง่าย และต้องใช้ความกล้าหาญในการเปลี่ยนแปลง ความจริงแล้วเราสามารถเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงได้จากภายในตัวเราเอง สิ่งที่เราต้องการไม่ได้ไกลเกินตัวไป แค่เราต้องเริ่มต้นคิดใหม่ และกระทำในสิ่งที่เราต้องการ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ต้องเป็นเรื่องยากหรือเรื่องที่ซับซ้อน เราสามารถตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน เช่น การหาเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น หยุดพักจากงานหนักๆ การทำสิ่งที่เราชอบเพื่อเติมเต็มความสุขในชีวิต หรือแม้แต่การจัดการเวลาให้ดีขึ้น เพื่อให้มีเวลาทำสิ่งที่เรารักมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายถึงการทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ แต่หมายถึงการเริ่มทำในสิ่งเล็กๆที่สามารถทำได้ทันที เราไม่ต้องทำอะไรใหญ่โตเพื่อออกจากวงจรชีวิตเดิมๆ ความสุขและการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนี้ การให้ความสำคัญกับช่วงเวลาที่เราใช้ไปกับการทำสิ่งที่เรารัก และเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่ทำให้เรามีความสุข เช่น การปล่อยวางจากความเครียดและความกังวลที่ไม่จำเป็น หากคุณรู้สึกว่าคุณติดอยู่ในวงจรชีวิตเดิมๆ ความหมายในชีวิตของคุณอยู่ที่การตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกหมดหวัง ทุกคนสามารถเติมเต็มชีวิตด้วยความหมายได้ ถ้าเราเลือกที่จะใช้เวลาในสิ่งที่ทำให้เราเติบโตและมีความสุข เช่น การใช้เวลาคุณภาพกับคนที่รัก หรือทำสิ่งที่ช่วยให้เรารู้สึกดีในใจ ความท้าทายในชีวิตเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเผชิญ แต่การรู้ตัวว่าเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน คือสิ่งที่จะช่วยให้เราเดินไปข้างหน้า ด้วยความหวังและแรงบันดาลใจใหม่ในทุกๆวัน อย่าลืมว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตที่เราต้องการได้ และทุกคนสามารถสร้างชีวิตที่มีความหมายได้ แม้ว่ามันจะต้องใช้เวลาและความพยายามในการเปลี่ยนแปลง แต่การเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ จะทำให้เราได้พบกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติและเต็มที่ในทุกวัน อย่าลืมว่าคุณมีความสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเองได้ โดยไม่ต้องยึดติดกับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกจำกัด ขอให้คุณกล้าที่จะออกจากวงจรชีวิตเดิมๆ และสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้